อันนี้เขากินเนื้อย่างเนาะตาเนาะ
อืม
อันนี้อันนี้วุ้นเส้นสำหรับคนไม่มีแข้ว
แม่นบ่
เออ
โอ
ตาไม่มีแข้วตาอย่าไปกินตอนหมูเด้อ
้ แหมคือวางซั่น
เอาอันนี้มันอ่อนหมูมันเหนียว
อืมบางทีหมูมันอ่อนเด้
เอ๊
คนมีแขวเขาให้
ตา
คนมีแขวเขาให้กินวุ้นเส้นมันกัดขาด คนบ่มีแขวมันกัดวุ้นเส้นบ่มีได้
<laughs> จะบ้าเหรอ
เอา
คนมีแข้วเขากินเนื้อ
อืม
คนไม่มีแข้วเขากินวุ้นเส้น
ฟังดีๆ คนบ่มีแขวเขาให้กินเนื้อหมู
ตี
อืม
เออ
คนที่ มีแขวเขาให้กินวุ้นเส้น
เนี่ย
เออ
โอ้
เพราะวุ้นเส้นมันยาว
เนี่ย
เออ เจ้าจะได้กัดขาด เจ้ามีแขว
อืม
อืม
โอ้เขากิน
โอ้ กระทะ บ้านเจ้ามันคือเป็นหูสิ
อ้าวกระทะเป็นหูตัวนี่กระทะ
เออ อันนี้เขาใส่หยังตัวหงๆมาเนี่ย
ใส่น้ำใส่ดา
โอ้ใส่น้ำได้พร้อมจีนี่กระทะอันนี้
ใส่ละวะเนาะ
ย่างได้น้ำ
ย่างเลยนะ
โอ้ทีเดียวใส่ได้ทั้งน้ำต้มทั้งอันนี้เลยเนาะ
ทุกอย่าง ทุกอย่างเลยตา
โอ
ตาไม่เคยกินนี่
้ บ่บ้านข่อยบ่เคยมี
โอ้ ตาเกิดสมัยไหนเนี่ยไม่รู้จักหมูกระทะ
วันนี้เขาเอิ้นหมูกระทะติโอ้
เอ อก็หมูกระทะ
ใส่ล่ะ กระทะ
ก็นี่เด้หมูกระนี่กระทะ
เออ เออ อันนี้หมู
อันนี้หมู
ก็เลยเป็นหมูกระทะ
หมูกระทะ
อืม ในน้ำกระทะล่ะ
น้ำกระทะนี่
เออ
น้ำกระทะ
น้ำหม้อ
นี่น้ำกระทะเออ
น้ำหม้อเจ้าเนี่ย เออ
ไหนมันมีจักถุงโอ้ กิน โอ้นี่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด้อเอาเขา
น้ำจิ้มตัว
เขามีน้ำจิ้มน้ำเด้อ
มีตัว
โอ้เขาท่าแต่ว่า
ไม่ทันสมัยเลยเนี่ย
โอ้ยจักแล้ว
เอ
ตาก็เกียบโง่ไปเนาะ
อ เดี๋ยวจะได้นั่งกินกันเฮาเนาะ
อืม
นานๆกินที
ที่กินนี่มันแซ่บแซ่บน้อย
เดี๋ยวนานๆกินทีเนาะเดี๋ยว
ผักข่อยกับเปี้ยเบิดเนี่ย
ก่อไฟกันเด้อตา
เอามีดไม้ข่อยนะข่อยซอยผักให้
ตากินเนื้อย่าง
เอายาย
กินเนื้อกระทะ
ยายกินบุญเส้นแหมมีแขวอืมตาย
โอ้ คนมีแขวเขากินเนื้อ
ตาย
กินหมู
ตายจะได้กินเนื้อหมู วุ้น
ตาบอกไม่แขวกินวุ้นเส้นไปทั่วเออ
อืม
ห้ามกินเนื้อนะไม่มีแข้ว
อย่าเฝ้ากินเลยยายเรื่องมันห่อน
อืม แม่นบ่
ตายจะเฝ้ากินยายจะเฝ้ากินเด้อ
วาย คนนึง อยากกินเนาะจะมาบ่ฟ้าวจังได
อืม
โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วเนาะ
อืม
แซ่บบ่แซ่บบ่ มันเย็นหรือยัง
ยายจะเฝ้ากิน
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเด้อ
แซ่บไหม
โอ้สุกยังวะ มันสุกซาหลายก็เอาจิ้มลงน้ำเลยเนาะ
เออนั่นล่ะ
เออ
สุกแล้ว
เออ ยาย
อืม
กิน แซ่บบ่ตา
ครับ
เดี๋ยวเด้อ โอ้ย ไป
โอ้ตาบ่มี
แซ่บพอแล้ว
โอ้มันขี้ยาวแต่เนี่ยเฮ็ดได้ยี่ยำขาด บ่มีแขว
อ่า ลองกันเด้อบัดนี้แซ่บปานใด
อืม
อืม อร่อยเนาะ
อืม <coughs> เอาเนื้อมาใส่อีก
อ่ะ
อืมเอาน้ำมาใส่อีก น้ำมันน้อยโพด้
โอ ย เนื้อมันดูโอ้ อ่าเนื้อ
อืม
แล้วไหนจะกินเหลือเนี่ย
ยังว่า ยายจะเฝ้ากิน
กินบ่เหลือเนาะ
อืม
อู้กินบ่เหลือเว้ย
เฝ้าจักหน่อย อย่าไปย่างกรอบหลายเด้อ ตากินบ่ได้
กินบ่เหลือได้แบบนี้เนาะ หลายพูด เออ วันนี้เป็น ไม่ใช่วันเกิดเนาะ
อืม
วันกินเนาะ
มันกิน
เออวันกินนะเอาลงนี่เลยมันจะได้สุกไวๆเนาะ
เออเอาลงตัว
นี่ เออเอาลงน้ำเลยหมดแต่ย่างเล่นอยู่มันได้จะได้กิน
บ่มีไผว่าดอก
โอ้
เอายัดใต้ใต้เตาให้ดีสุกเร็ว
โอ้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 
ยัดใต้ใต้เตา โอ้ยเสียนมันยาวแบบว่าดินี่
หมูใส่ กินสองคนเท่านี้
กินสองคนแล้ว
โอ้ยเห็นได้กินเหลือแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวเราไปกินมื้ออื่น
โอ้ประหยัดเถอะเนาะตานี่
อืม <coughs> ประหยัดด้วย
ไหนวุ้นเส้นอยู่ใส
เงินทองมันหายาก
อืมไหนวุ้นเส้นยายล่ะ
พูนอยู่ในคุโอ้ยอยู่ในไอ้ถาดพุ่น
เออ ยายจะกินวุ้นเส้น นี่
ตรงนี้มันสุกแล้วนี่วุ้นเส้นเนี่ย
ยาย ยายว่าท่านได้กินเลยตากินตั้งหลายคำแล้วเอ้ยเนาะเดี๋ยวกินบดก่อนเด้ กินตอนไปด้วย
เขาว่าตากินซ่าเขาเลยให้กินเอากินเอา ยายน่ะกินเร็ว
อืม อืม
เปียกเบิ่งมีอย่างเปียก เบิ่งเขากินบ่มีแขวกินผักด้วยเบิ่ง
<laughs>
เอา กินไหม
อืม
มันเย็นแล้ว
กินเองก็ได้
มาป้อนอืม
อ่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่
โอเค
อืมมาแล้วตัว นี่ ยายบ่ป้อนตาแน่เว้ย
หล่อผักให้กันกินโอ้ย
<laughs>
บ้าเหรอเจ้าของกินหมูหล่อผักมาป้อนยายโอ้ย
อืม อืม
กินวุ้นเส้นดีกว่า เอ้ยเนาะ
เอาน้ำมันใส่แน่เนี่ย
ยังบ่เบิด
อีร้อยมันเบิดพุ่นทีเนาะ
เออ เด้อไปอยากกินมาเด้อมาเด้อ
บ่เอิ้นแล้ว
บ่เอิ้นดอกเนาะ
อืม เอิ้นก็เบิดทันตัว
<laughs> มาเด้อ วันนี้ได้กินหมูย่างเนาะเอาเนาะตาเอ้ย
เจริญเจริญเด้อหมูเอ้ย
เจ้าภาพจงเจริญเด้อ
รวยขึ้นรวยขึ้นเฮงเฮงเฮง
ร่ำร่ำรวยรวยนะจ๊ะ
อืม เฮงเฮงเฮง
นอนหลับขอให้ได้เงิน หมื่น
นอนตื่นขอให้ได้เงินสองแสน
ตื่นขึ้นมาให้ได้สิบล้าน
อืม ขอ พอได้สิบล้านแล้วก็ขอให้ได้ทองหนักห้าสิบบาท
ร้อยบาท
อืม
เด้อ
เออ สา
เด้อ
ธุ
จ้า
ขอให้ เป็นความจริงเด้อ
ความจริงความจริง
นะเจ้าภาพ
ต้องสำเร็จ
<coughs> ยายเอาอีกบ่เนี่ย
วะให้กินแต่ผักตอนเจ้าของกินสลัด
<laughs>
เฮ้ย
เอา
สลัดจริงๆเด้อนี่
ไผนอนหน้าโง่เนาะ
โอ้ยหาว่าตาสลัดน้อยติ
อืม
เฮ้ย
อันน่ะโง่หน้าโง่ก็
เฮ้ย
ถ้าสั้นที่ด้วย
มามามากินแล้วก่อนเดี๋ยว
แต่สั้นที่ให้ยายกินวุ้นเส้นตัว
โอ้ย
คนมีแขว
ขอให้เนื้อกระทะนี่ เจ้าของเนื้อกระทะหมูกระทะ
อืม
จงเป็นเศรษฐีเด้อ
ในวันนี้คืนนี้
เป็นเศรษฐีมั่งมีสีสุข
อืม อืม
เงินทองไหลเข้ามานะจ๊ะ
จ้า
เงินไหลกองเอาเจ้า
ทองไหลมา
ไหลเข้ามาอยู่ในเจ้าของ
อืม
หมู
อืมนะ
หมูอะไร
หมูกระทะ
เอ
อืม
อ
มาเป็นกอบเป็นกำเป็น เขาเป็นคูใหญ่ๆมาเลยมาทับเลย
ไม่ต้องกินกันแล้วโอ๊ย
<laughs> โอ้ยมันใหม่เบิดแล้ว
พอแล้ว